ใครแกล้งน้อง
อยู่อ่ะ
ยูแกล้งน้องยังไง
เอาคอใหญ่ ลากเงินมา
ภาคต่อจากไฟฉายย่อส่วน เรื่องราวที่น้องเกลอยากเล่าให้คุณแม่ชมฟังค่ะ วันนี้นะคะ น้องเกลมีเรื่องมาเล่าให้แม่ชมฟังอีกแล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะ งานนี้เป็นงานฟ้องค่ะทุกคน น้องเกลนะคะตอนนี้ฟ้องคุณแม่ได้แล้วนะว่าพี่ยุแกล้ง เป็นอีกโมเมนต์สุดน่ารักนะคะ ระหว่างที่น้องเกลนะคะคุยกับแม่ชมนะ ซึ่งเป็นภาคต่อจากไฟฉายย่อส่วนนั่นเองค่ะ เป็นการแชร์จากคุณแม่ชมนะคะ ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมความน่ารักกัน ซึ่งในคลิปนะคะก็จะได้ยินเสียงเจ้าเจ้าของน้องเกลของเรานะคะ เล่าเรื่องราวต่างๆ ให้คุณแม่ฟังค่ะ และเรื่องราวครั้งนี้ก็เป็นการฟ้องค่ะ ว่าพี่ยุอ่ะแกล้งน้องเกล เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยนะคะ ว่าน้องเกลเขาจะเล่าเรื่องพี่ยุแกล้งเนี่ยให้คุณแม่ฟังยังไง
ยกก็ทีนี้ยกก็ก็แกล้งเราก็ร้องไห้แล้วทีนี้ยกก็เป็นเด็กตัวเล็กทีนี้ยกก็แกล้งยกก็ร้องไห้
ใครแกล้งน้อง
อยู่อ่ะ
ยูแกล้งน้องยังไง หึ ยูแกล้งน้องยังไงคะ
ทีนี้ ยกก็ ก็ขโมยของเล่นยกไป
หรอ
ใช่ ทีนี้พี่สาวยกก็ ก็ตกใจทีนี้เราก็จะกลัว ทีนี้เราก็ ตกทั้งนั้น นะ เราก็จะกลัวอีก
อืม กลัวยังไงอ่ะแล้วน้องตกใจกลัวยุอ่ะน้องทำยังไงอ่ะ
โยก็วิ่งหนีโยก็ไปหาพี่แจ๊โยก็วิ่งหนีไปหาพี่แจ๊เก้เจ๊เก้
อืม
ร้องไห้
หรอคะ
ไม่ต้องไปฝั่งนี้
ให้แม่ไปฝั่งไหน
ฝั่งนี้
ฝั่งไหน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ่าโอเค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 
ทางนี้เอาคอใหญ่ ลากเงินมา เอามีคอใหญ่ลากส่วนมา
อือฮึ
แล้วก็ ทีนี้ก็จะกลายเป็นอันเล็กจิ๋ว
เหรอคะ